Trong đi để em ngoài này, tại em không có vô trong được. Không vô.
อากาศดีดอกไม้งาม เหมือนของปลอมเลยอ่ะ
จริงแท้
<laughs> จริงแท้ๆไม่ใช่ปลอมแท้ๆนะ ดอกจริงแท้ๆโอ้โหสวยมาก นี่เห็นไหม มือเรา ใหญ่กว่ามือเราอีก บรรยากาศโดยรอบ เป็นไง สัมผัสแล้ว ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างใน กลับเนี่ย ไม่ไปยีจ้า ด้านในเขาห้ามถ่าย เราก็เลยต้องมาถ่ายดอกไม้อีกตามเคย ดอกไม้สวย ของจริงแท้ๆ
이게 달리아다. 이게 달리아라고. 이게 달리아다, 달리아. 냄새는 안 난다.
달리아 맞네, 달리아.
향은 없네. 이거 여러 가지네.
พวกนี้ถ่ายเดี๋ยวน้อง มันจะได้เห็นต้นสนสูงสุดเลย
ก็ถ่ายดิเนี่ยก็ถ่ายดิ
ไม่หมายถึงว่าน้อมอ่ะ เข้าฉาก
เออ เอากล้องไหน
ห้องนี้อ่ะมันจะมันมันมันได้เปล่า มันวายป่ะ
อ๋อ มาจะเอาไปแคปเอาใช่ไหมมา
ใช่
เดี๋ยวก็เข้ามาเลยมา เดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างหลัง เถิบไปอีก
เห็นต้นสนข้างบนไหม
จะเอาต้นสนเหรอ
ต่ำเออต้นสนข้างบนสูง
เนี่ยเหรอ หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม เอามุมสูงอ่ะ หนึ่งสอง ไปเดินลุยเข้าไปข้างในเดินลุยเข้าไปข้างใน โอ้ นี่แกดิโอลัส สวย ดอกกระดาษ
ดอกกระดาษ